เข้ามานี่ก่อนแหมวันนี้แต่งตัวสวยอะไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมา
ก็อยู่นั่งหน้าบ้าน
อะนี่เห็นผู้ชายไหม
ไม่ได้นะ
นี่ไงหล่อไหมอย่างนี้หล่อไหม
รอ
มาเข้ามานี่ก่อน ไปไหนมา กินข้าวยัง
แล้ว
นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เชิญนั่ง
อืม
เคยเข้ามาในนี้ป่ะ
เคยไหม
เคย
เข้ามาทำอะไรอะ
เข้ามาทำอะไร
ก็มาดิก็เคยเคยไหม
หึ
ตอนนี้กูรุ่นไหนวะลูก
ฮะ ฮะ
กูเคยมานั่งที่บ้าน
เอาดีๆเอาดีๆเคยเข้ามาไหม
เคยเข้ามาไหม
กูเคยมานั่งตรงนี้ครั้งหนึ่งเออ
จริงเหรอ
พูดเพราะๆพูดเพราะๆถ้าถ้านั่งโต๊ะตัวนี้เราต้องพูดเพราะๆเพราะว่าโต๊ะตัวนี้มันมีคุณค่า
เคยเคย
อืม
มานั่งกับ
ต้องพูดจาดีๆ พูดจาเพราะ
ใช่ใช่เคยเคยมาครั้งหนึ่ง
ๆเคยมาครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่แต่ข้างหน้าแต่บอก
แล้วนี่จะเดินไปไหนเนี่ย เห็นเดินไปเดินมาเดินไปแล้ว
เดินมาแต่นั่งหน้า
แล้ววันนี้ทำไมแต่งตัวสวยเลย มีมีอะไรหรือเปล่า
สวย
นะ
ไม่มี
พยายามให้นั่งโต๊ะแบบนี้นะ โต๊ะมันมีค่าใช่ป่ะ เพราะเราต้องพูดจาเพราะๆแล้วมันจะทำให้เราดีขึ้น เข้าใจป่ะ
ไปกินข้าวเพิ่งมาพี่
อืม แล้วแล้วแล้วได้ข่าวว่ารับงานด้วยเหรอ
ทำไมเนี่ย
อ่ะรับงานด้วยเห็นว่าเห็นบอกรับงงรับงานอะไรเดี๋ยวนี้
ไม่มี
ฮะ ไม่มีเหรอ
มานั่งคุยใกล้ๆมานั่งคุยตรงนี้ดีกว่านี่ไกลไปไม่ค่อยได้ยิน
อืมไม่ค่อยได้ยิน
เจ๊เจ๊เหียนมานั่งใกล้ๆนี่
อ่ะอ่ะให้นั่งนั่งนั่ง
ลืมไปชื่อเจ๊สมจิตลืมไปโอ้นั่งใกล้นั่งใกล้คุยกัน
เขาชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อสมจิต
อืม
ไพเราะ เจ๊สมจิตมานั่งใกล้ๆก่อนคุยหน่อยผมไม่ได้ยินเนาะ
รู้ไหมว่าชื่ออะไร
เนี่ย แกรู้ไหมชื่ออะไรเนี่ย
รู้ว่าชื่ออะไร รู้ว่าเป็นรู้ว่า
มียศนะเขามียศนะ
รู้ว่าชื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำให้ดีกว่า เขาเป็นล้านตำรวจตีโอ้ยอ้าวเอาไงท้อง
ล้านกว่านะ
ล้านกว่าเลย
ปรับแล้วนะ กลับเป็นล้านกว่าแล้วนะ
อืม มีอะไรอยากปรึกษาพี่กันไหม
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ดูหน้าเศร้าหมอง
เห็นได้ข่าวเห็นว่า ไหนไหนไหนหงายมือดูสิไหนขอขอดูมือหน่อยสิ โอ้โห ข้างนู้นนะ
โอ้โหเหี้ย
ควักมือดิ
พริกติดมือเปล่า
โอ้โห มือหรือตีน
ล้างตูดมาเมื่อกี้นี่บอกดิ
มีพริกติดมือด้วยเหรอ
นี่เขาไม่เชื่อหรอกแกลองเอามือให้เขาดมเลยว่าแกล้างตูดมาจริงเปล่า
ไหน
หันวับเลย
เอามือให้โยมดมเนี่ย
มีอะไรจะปรึกษาพี่กันไหมเนี่ย
เร็วเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วเนี่ยอ่าเร็วมาปรึกษา
อืม
มีอะไรว่ามา เห็นในข่าวเดินหานู่นหานี่จะหาคนคุยไม่ใช่เหรอ
อืม
โอ้โห
อยากได้อะไรต้องการอะไรบอกพี่เขาขาดเหลืออะไรบอกได้
อืม
ไม่รู้ไม่มี
เอาดี
กินขนมป่ะฮะนะกินได้เลย กินได้ยังขนมอ่ะ
เดี๋ยวไว้นั่นแหละเดี๋ยวจะเอากินกินมาแล้ว
แล้วนี่จะเดินไปไหนเนี่ย
เดินไปห้องน้ำมันจะไป
แล้วช่วยเขาทำกับคงกับข้าวหรือเปล่า
ห้องน้ำ ไม่ได้ช่วย
อ้าวทำไมไม่ช่วยเขาทำบ้างอะ
โอ๊ยไม่ค่อยไปกิน กินถึงตรงนู้นมากกว่า
อ๋อเขาไม่ค่อยได้กินมีมีตังมีตังมีตัง
อ๋อมีตังค์อ๋อเขามีตังค์เหรออ๋อคนนี้มีตังค์เหรอ
ใช่
เปล่า
อ๋อ
เงินเดือนเดือนแสนกว่าเนี่ย
โอ้ยได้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 
ใช่
เดินเท่ากูเลยเนี่ยเท่าร้านตำรวจกว่าเลยเนี่ยนี่ยศนี่ร้านร้านตำรวจกว่า
เท่า ล้านตำรวจ อืม
ล้านกว่า
เออเขามียศก็นี่เขามียศเขาอยากคุยอะไรเขาถามเขาได้เลยขาดเหลืออะไรบอกเขาได้เผื่อเขาเอามาให้ได้
เกือบล้านสอง
อ้าวไม่พูดอะเห็นเดินปกติเห็นโวยวายลั่นรุ่นต้องการเรียกร้องความต้องการ
อืม
โอ
ร้องขออะไร
้ยลองขอก็ไม่ได้โยมไม่ต้องไปพูด
เอาเดี๋ยวเกคุยกับเขานี่คนละคนกัน
ก็ก็บอกมาสิอืม
โยกับพี่เขาคนละคนลองบอกเขามีอะไรขาดเหลือ
ไอโยมมันรับเรื่อง
เออผมแค่รับเรื่องร้องเรียนนี่เฉย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนจัดการให้
ไม่มีอะไร มีขนมแล้วก็แล้วเนี่ย
แค่นั้นพอหรือ
พอ
รู้จักงัวปะรู้จักงัวปะ
วัว
ว่าวัว
อ๋อ
อ่า
แสดงเรียกถูกใช้
มันชื่อวัว
เขาเออเขาพูดผิด
ภาษาถูกวัวรู้ รู้จักปะ
รู้
แล้วรู้นิสัยมันปะ
ใครพูดได้ วัวนะ
เออวัวมีรู้นิสัยนะว่ามันขี้โมโหอะไรปะไปไหมพาไปพาไปลุยวัวหน่อยได้ไหม
อ่า
บ้าหรือเปล่า
เขาจะจ้างเจ๊สมจิตอุ้มวัวขึ้นรถได้ไหมตามไปนู่น
เออ อันนี้เรื่องจริงนะเขาแล้วเขาจะเอาค่าตัวเท่าไหร่
อย่างเขาก็ขั้นต่ำต้องสี่สิบแพงสุดๆก็
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอืมได้ได้อุ้มอุ้มวัวขี่หลังได้ไหมเอาวัวขี่หลัง
ให้ร้อยหนึ่ง ฮะเขารู้นิสัยป่ะเพราะวัวมันขวิดนะมันขวิดขวิด
เอาเจ๊สมจิตเขาเขาเก่งเขารู้
ขวิดผู้หญิงนะ
แค่มองหน้าวัวก็รู้แล้ว
มันเจอผู้หญิงไม่ได้มันได้กลิ่นกลิ่นผู้หญิงไม่ได้เลยนะงัว
เอาเหรออืม
มันขวิดเลยนะ
จริงไหมเจ๊สมจิต
ใช่
เหรอ
แล้วแล้วเนี่ยเสื้อสีเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเสื้อสีแดงเนี่ย
เสื้อสีแดงนี้โดนไหม
เสื้อสีแดง
เกี่ยวไหม
เกี่ยว
เกี่ยวเพราะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อสีดำเลยนะเนี่ยให้ให้เหมือน
เอาไหนบอกเหตุผลก่อน
ให้ให้เหมือนดำดำดำกันหมดเลย
บอกเหตุผลก่อน
เพราะเดี๋ยวจะลงไปดูลุยวัวแล้วเนี่ยจริง
เจ๊สมจิตไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันไหม
หรือว่า
เดี๋ยวมีค่าจ้างมีค่าจ้าง
มีค่าตัวให้ถ้าสมมติวัววัวชนเจ๊เหียนล้มเนี่ยเอาไปสี่สิบถ้าวัวเหยียบเหยียบเหยียบเราเนี่ยเอาไปห้าสิบ
ไอ้เหี้ยจำได้
โอ้โห
แล้วแล้วถ้าชนก็ร้อยหนึ่ง
อ่าแต่แต่ถ้าเสียชีวิตได้พันหนึ่งนะ
อืม
บาดเจ็บก็ห้าร้อยอืมบาดเจ็บก็ห้าร้อยได้ไหมคือผมจะตั้งใจถ่ายรูปเลยไงอยากให้แกหอมหอมแก้มวัว
โอ้โหได้ตั้งพันหนึ่งได้ตั้งพันเลยนะ
อืม
ถ่ายรูปอืม
ครับได้ไหมได้ไหม
อืม
เดี๋ยวมีอ้าวมีค่าจ้างมีค่าตัว
มีมีค่าตัวมีอยู่แล้ว
มีค่าตัวอยู่แล้วว่าไม่ได้เคยใช้ใครฟรี
อืมสนใจไหม
โอ้วันนั้นกูไม่เห็นได้เลย
วันไหน
บัวที่หนึ่งไม่เห็นพากูไป
แล้วทำอะไรวันนั้นทำอะไร
ๆวันนั้นทำอะไร
บัวอะไร
อันนี้คนละบริษัทนี่พี่เข้ามา
นี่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 ใหญ่กว่าบริษัทนึง
บัวนี่คือวัวนะ
ใช่
วัวก็คือวัวเลยล่ะ
กูก็นึกว่าวัวไม่ได้คน
ไม่ใช่บัว
วัว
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 เออวัวก็แปลว่าวัวที่กูพูดต่อทำไมเออ
ไม่ใช่บัว
นี่พูดจาเขาสิคุณนั่งโต๊ะไม้นะ
เออ
ก็วัวก็ไม่ดูที่ไหนวัวบ้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ม้าหินนะถ้าม้าหินนะพูดอะไรก็ได้แต่นี่มันโต๊ะไม้สักอะกินได้กินเลยนั่นน่ะ
อืมอืม
เอาไว้เลยเอาไว้
นั่นอะนั่นน่ะนั่นนั่นก็ได้กินได้กินได้เลย
อันนี้ไม่เอา
อ้าวแล้วไปคว้ามันทำไมอะ
เอาอันนี้เลย
รับงานไหม
ได้ไหมได้ไหมอุ้มวัวให้หน่อย
บัวไม่เอาบัวไม่เอา
ไม่เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีก่อนเลยสี่บาท
มีบัญชีด้วยเหรอ
มีมีบัญชี
อ่ะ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 โอนก่อนโอนก่อนโอนก่อน
โอนก่อน เอาไหม
ยังไงยังไงยังไง
เจ๊เห็นเขาก็
หืมเอาไงตัดสินใจให้ดีตัดสินใจให้ดี
ก็ก็คิดมาก
แค่อุ้มวัวนิดเดียวหรือไม่ก็หอมวัวหรืออะไรก็ได้แค่นั้นเอง
อ่าอุ้มวัว แค่นั้นเนี่ยเอาเลือกเอาแค่หอมวัวหรืออุ้มวัวแค่นั้นนะก็จบแล้ว
อืมเอาแค่นั้นพอ
วัวตัวแค่สองสามร้อยโลเองแกอุ้มไม่ไหวเหรอ
เขาก็อุ้มกันทั่วไปอ่ะ
เออ
ใครก็อุ้มกันทั้งนั้นอ่ะ
ได้ไหม หรือจะหอมวัว
กูไม่รู้เรื่องวัวกับคนไม่เหมือนกัน
มันเข้าใจวัว
กูไม่เคยได้กันกับ
อ่ะแล้วโยบอกว่าคนนี้มีความรู้เรื่องวัว
มันสักทีมีแต่ไม่ มีแต่ไม่กูเลยไม่บอกว่า
เนี่ย
มึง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 ลืมอะไรกูก็บอกแค่นั้นอย่าเพิ่งพูดว่าอย่าง
อ้าวแล้วแล้วให้พี่บอกให้อ่ะ
เกมนี้นะคือมันยังกูพูดไม่ได้เลยว่าอย่าง
อ้าว
มันอยู่ที่ยัง
สรุปรับงานนะ
รับปะ
รับนะ
จะได้โอนตังไปก่อนเลย
รับรับผมรับให้ผมรับให้อย่าให้เฮียเจ๊เฮียเดี๋ยวทำ
ก็พี่ให้โยหาโยบอกคนนี้เก่งสุดอะ
อ่า เดี๋ยวผมรับ
ในบ้านนี้คนนี้เก่งสุด
เดี๋ยวผมรับเงินก่อนเลยเอาเงินโอนเงินเข้าบัญชีผมเดี๋ยวผมไปเคลียร์เจ๊เฮียเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บัวอะไร
ก็เรื่อง
วัวไงวัวควายอ่ะ แค่ไปหอมแก้มมัน แค่นั้นเอง ถ่ายรูปจบ
ได้ได้ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวผมรับก่อน
โยรับงานไว้ก่อนแล้ว
ไม่แต่เงินเข้าผม
เว้ยเว้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โยโยรับ
ไม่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 คือผมผมเนี่ยผมผมรับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีหลังมันมันมีค่าในหน้าอะไรกันอีกไง
โยรับเงินก่อน อ่ะ อ่ะยังไงรับรับไปก่อน เดี๋ยวนะ
เคลียร์แปลว่าอะไร
ไม่คือผมเนี่ย รับงานให้
ไม่ใช่คือบัวอะไร
วัวควายเนี่ย
วัวควายเนี่ย
ที่ไหน
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยแค่ไปหอมแก้มมันเนี่ย
เนี่ยคนในนาเนี่ย
กูไม่ไปกูไม่ไป
แค่อยากให้เห็นว่า
เจเฮียน
อยาก
กูไปกูไม่เคยได้เงินนะ
ผมตบปากรับคำเขาแล้วแล้วรับเงินเขาแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณเอาเงินผมไปแล้วนะโย
แล้วเขาตกลงแล้วอะ
ผมอยากเห็นว่า
กูไม่ได้ชื่ออย่างอ่ะ
ใคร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 
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่แค่หอมแก้มเดินแกเดินไปหอมแก้มเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวแกเอาไป
หอมแก้มบัวนะว้ายบ้าหรือเปล่านะแล้วกูต้องนอนห้องน้ำไหม
คูแค่นั้น ไม่ต้อง
ไม่ต้องกูก็ไม่ได้มึงก็
ต้อง
เดิน
เกมเลยเกมเลยกูไม่ไปเอายังมึงเอาเงินคืนมาก่อน
มันไม่ได้เจะเห็นไม่ได้ไม่คืนไม่ได้
แค่อยากเห็นภาพ
ไม่แค่
แล้ว
สวยๆแบบ
กูเดินออกไปนี่มึง
มันคืนไม่ได้แล้ว
เฮ้ยก็แล้วแต่กูพวกกูต้องนอนด้วยกันเนี่ยมึงรู้จักไหมเออ
ไม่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 อันนี้ อันนี้แค่แค่
นี่
ไม่ได้
จูบวัว
อืม ไม่เอาเว้ย
แค่เหมือนเรารักสัตว์อะอยากเห็นภาพแบบไปหอมวัวแบบทะนุถนอมอะ
เออเรารักสัตว์ เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไงกูก็กู
เฮ้ยแต่คุณรับตังค์แล้วโยคุณจัดการนะ
ไม่ได้ไม่ผมรับไปแล้วจะเหียนทำไงอะ
รับก็ช่างดิไม่ใช่โอ้แล้วแต่มึงเข้าไปกูไม่ได้นี่เหมือนกัน
ก็แกไม่บอกผมแต่ทีแรกอะแกบอกให้รับงานให้ผมก็รับไปแล้วเนี่ยรับแล้วไม่ทำเนี่ย
งานอะไรกูไม่รู้จักบัวกูไม่ได้มาทำอะไรก็แล้วแต่มึงเนาะ
ไปเดี๋ยวเกมตัวนะ ไปหอมแก้มวัว
บอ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 
แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าถามแล้วว่ารู้จักวัววัว
แค่นั้นเอง
อยากเห็นภาพคนหอมแก้มงัว
แล้วทีนี้ มึงก็ฟังเลยถ้าเกิดหอมหอมแก้มบัวแล้วมึงให้กูเท่าไหร่หกร้อยอ่ะ
อ่ะ ก็หกร้อยผม
ไม่ใช่ไม่ไม่ไอ้นี่คุยกันเองแต่จริงๆเริ่มที่สี่สิบบาท
อ่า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  อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าอ่าอันนี้คุยว่าอยู่ที่ว่าเขารับงานไว้ไง
แต่ว่าผมจะให้เท่าไหร่แค่นั้นเองแต่สมมติว่าสมมติสมมติว่าหกร้อยเดี๋ยวฟังก่อน
งานงานงาน งานอะไรเนี่ย
หอมแก้มวัวจบ
เอามึงเดี๋ยวมึงเจอตัวจริงกู
ฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวสิ
กูได้แล้วกูได้ให้มึงหอมไงเพื่อให้มึงได้เงินไง
เดี๋ยว
อ้าวแล้วทำไมงั้นอ่ะอ้าวเอ้ย
มึงจะมีบัวหรือเปล่าเงินเท่านี้
อ้าว
นี่
หยอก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 
หยอกเล่นหยอกเล่น
กลางวันกลางวันไม่มีอะไรทำก็หยอกเดี๋ยวเหงากันก่อนนะครับ
รับงานหอมแก้มวัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเค
คลิปหมอปลาแฟมิลี่หมอปลาช่วยด้วย.